ผมนายเซฟคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือรีวิวของมือสองจากญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผมก็ได้ตัวนี้มาครับหม้อข้าว มันบอกว่าเป็นหม้อข้าวที่แบบว่าหุงบนเตาถ่าน ใส่น้ำ เราสามารถกินได้เลย ชื่อว่า ฟุกุระ ชิแฮนดูเนเบะ ฟุกุระชิแฮนดูเนเบะ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองรีวิวกันเลยนะว่ามันใช้แบบไหนใช้แบบยังไงใช้ได้จริงไหมคุ้มกับราคาที่ซื้อไหม ผมจะผมจะเฉลยท้ายคลิปว่าผมซื้อมาในราคาเท่าไหร่นะ เราก็พบกับอุปกรณ์ของเราข้างในเปิดดูเลย ฝา หม้อ แล้วก็หม้อแค่นี้สามชิ้น สำคัญ ข้าวสารไทยแลนด์ Made in Thailand น้ำ ไม่มีสปอนเซอร์เลยไม่มีโลโก้นะครับใคร มีสปอนเซอร์ก็เข้ามานี่เลยครับ มีแก๊ส ถ่านแม่สำราญใช้ดีใช้ง่ายของไวของฟรีโอเค เราก็มาลอง ขั้นแรกแล้วก็ใส่ข้าวสารลงไปเลย ใส่ไป ใส่น้ำครับ แม่เคยสอนไว้ว่าเวลาหุงข้าวให้เอานิ้วจิ้มจิ้ม
แม่เคยสอนไว้ว่าเวลาหุงข้าวให้เอานิ้วจิ้ม จิ้มจุ่ม
มันจะ เอ่อหนึ่งข้อมือ รุ่นนี้ไม่ต้องมีซาวแล้ว มีฝาปิดโอเคหนึ่งข้อมือแล้วเราก็ปิดฝา แล้วก็ปิดฝา เราก็ เตรียมลง ตั้งเวลาเลยครับ สิบห้านาทีครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ลองกันเลย
Wow.
กันเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันร้อนยังผ่านไปแล้ว ห้านาที อ่ะมีควันออกมาแล้ว
Wow. Hey.
เออกำลัง ใจเย็นครับ ผมบอกว่ายี่สิบนาทีนะ โอเคปิดฝา ผ่านไปสองนาทีก็มาดูก่อนครับอืมได้กลิ่นหอมของข้าวเลยครับ หุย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 เลยดูควันดูควัน ดูควันขึ้นครับ ดูไอมันครับไอมันขึ้น ถ่านนี้มัน น่าหาอย่างอื่นมาย่างเพิ่มนะถ่าน อืมดูควัน อืม อือหือควัน ตอนนี้ก็ผ่านไป สิบสี่นาทีครับ ใจเย็นๆครับรออีกหกนาทีก็ได้ ร้อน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  อือหือกลิ่นหอมมากเลยครับ อือโอ้ยร้อนร้อน โอ้ดูดูร้อนร้อน โต๊ะละลาย โอ้โห ดูเลยครับสี อืม อือหือหอม โอ้ จะชิมให้ดูนะ อือ อร่อยครับ สุกครับ อืม อือหือ
Wow.
โอเค สรุปแล้ว เห็นวันว่าใช้ได้นะครับ อร่อยด้วย สุกด้วย ซื้อในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ
No, sir!
ดีเหมือนกันไม่ต้องแบบ เทน้ำออกเหมือนสมัยก่อน ที่แบบว่าแถวบ้านนอกอะ ทำน้ำใส่แล้วก็รินน้ำออกต้อง รินออกแต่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 อย่างนี้เลย อันนี้ใส่น้ำแล้วก็หุงปกติเลย ใช้ได้ครับ อร่อยดี ยังไงก็ฝากช่อง สาระแปลกๆเหมือนเดิมนะครับ รีวิวของมือสองจากญี่ปุ่นว่าซื้อมาแล้วมันใช้จริงไหมใช้ประมาณไหน อย่าลืมหากชอบเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตั้งกระดิ่งด้วยนะ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวจะได้เด้งให้เพื่อนได้ชมด้วยว่าผมลงคลิปใหม่ๆจะลงคลิปวันเป็นวันนะครับ ครับเพื่อน ขอบคุณครับสาระแปลกๆ